สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาทำความรู้จักกับ cryptocurrency ค่ะ cryptocurrency คืออะไรไปดูกันเลยค่ะ cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิตอลก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีการเข้ารหัสมีราคากลางในการซื้อขาย แปรผันตามกลไกตลาด จึงสามารถทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่า ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ cryptocurrency เกิดขึ้นจากการนำกลไกทางคณิตศาสตร์ ที่กำหนดจำนวนไว้จำกัด ซึ่งต้องให้เครื่องคอมพิวเตอร์มาถอดรหัส เพื่อสกัดเงินออกมาในรูปแบบสกุลเงินดิจิตอลค่ะ เพราะไม่ได้มีลักษณะทางกายภาพเหมือนเช่นสกุลเงินทั่วไปที่จับต้องได้หรือที่เรียกว่า fiat currency ที่แต่ละประเทศมีการตีพิมพ์เป็นธนบัตรหรือเหรียญกษาปณ์ออกมา ทำให้บางครั้งเราก็เรียกสกุลเงินดิจิตอลว่าสกุลเงินเสมือน หรือ virtual currency คุณลักษณะของ cryptocurrency ก็คือ หนึ่ง ปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่ง สอง ทำงานบนระบบบล็อกเชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีกระจายศูนย์ หรือ distributed ledger Technology ทำให้ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรองรับความถูกต้องของข้อมูลค่ะ ไปดูตัวอย่างสกุลเงิน cryptocurrency กันค่ะ bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ Ethereum เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากฝีมือชาวรัสเซีย โดยใช้ระบบบล็อกเชนทำงานเบื้องหลัง ด้วยเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่นอย่าง Smart Contract ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายธุรกิจทั่วโลก ทำให้มูลค่าเหรียญ Ethereum เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นับตั้งแต่เปิดตัวค่ะ Dogecoin สร้างขึ้นโดยแจ็คสัน พลาเมอร์ และบิลลี่ มาคัส โดยเชื่อว่าแรกเริ่มนั้นเป็นการสร้างขึ้นเพื่อล้อเลียน bitcoin ค่ะ Dogecoin มีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินดิจิตอลหมุนเวียนในระบบ cryptocurrency ค่ะ และต้องการสร้างให้สกุลเงินนี้ใช้งานง่ายกว่า bitcoin ค่ะ และที่ฮอตมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ Bitkub Coin ค่ะ ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Bitkub เทคโนโลยีจำกัด เพื่อเป็นเครือข่ายบล็อกเชนที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ และสามารถยืนยันธุรกรรมได้รวดเร็ว ซึ่งมีสำนักงานหลักตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนี่เองค่ะ ซึ่งนำทีมโดยคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือบริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัดค่ะหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ